สวัสดีครับผมและนี่ก็คือรายการตะลอนขี่นะครับผมในช่วงอย่าหาว่าน้องสอนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการแก้ม้าที่ม้าชอบเชิดหน้านะครับผมเชิดหน้าสะบัดหน้าเวลาขี่นะครับ มันจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับผมพอดีว่ามีคำถามจากพี่ท่านหนึ่งใน Facebook นะฮะ เขาถามมาในช่วงของเนี่ยครับผมอย่าหาว่าน้องสอนเนี่ย ม้าชอบสะบัดหน้าขึ้นลงขึ้นลง นะครับจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะฮะ นี่ผมจะทำให้ดูครับผมแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า ในการที่ม้าหน้าสะบัดขึ้นลงขึ้นลงนี่ต้องดูมันหลายปัจจัยหลายสาเหตุนะครับ เป็นด้วยว่าม้าปฏิเสธเหล็กปาก เหล็กปากอาจจะคับเกินไปเหล็กปากอาจจะแรงเกินไปมือคนขี่ ที่ดึงม้าครับผมอาจจะดึงอยู่ตลอดเวลาจนม้ารำคาญนะครับผมอันนี้ก็คือเหตุปัจจัยร่วมนะครับผมที่จะทำให้เกิดอาการตรงนี้ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมจะมาทำ หรือมาสาธิตให้ชมว่าในวิธีของผมถ้าจะแก้วิธีนี้ อาการแบบนี้นะฮะควรจะแก้ด้วยวิธีไหนนะครับผม แก้ม้าเสร็จแล้วอย่าลืมแก้คนด้วยนะครับถ้าเกิดคนคอยดึงตลอดเวลาเนี่ย ก็อาจจะทำให้ม้า สะบัดหน้าได้นะฮะอย่างที่บอกไปในข้างต้นแล้วนะครับผม อันดับแรกเราจะทำการโดยการ bending คอหรือพับคอก่อน พับคอเพื่ออะไรหลายๆคนมองข้ามวิธีนี้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าคิดว่าไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วโคตรสำคัญเลยครับ พับคอเพื่อให้ม้าหนึ่งปลดล็อกกล้ามเนื้อคอ นะครับสังเกตไหมเวลาขี่ม้าอยู่แล้วม้าชอบแบบตะแบงหน้าแล้วไปอย่างเงี้ยตะแบงตะแบงตะแบงหน้าทั้งที่เราดึงหน้าแล้วเขายังตะแบงตะแบงตะแบงอยู่นั่นคือเขาไม่รู้หรือเขาต้าน กับเหล็กปากในปากของเขากับแรงมือของคนด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราควรทำให้เขายอมก่อนนะครับให้เขารู้จักเหล็กปากก่อนด้วยการพับคอง่ายๆครับผม อันดับแรกก็คือสไลด์มือลงมานะครับผมแล้วพับเข้ามาครับ ค่อยๆดึงเข้ามา จนเขาจะต้านปล่อยเข้าไปครับผมเราแค่มีหน้าที่ดึงไว้เฉยๆ จนเขาหันมาปุ๊บแล้วยืนนิ่งๆนับ1 2 3ปล่อย1 2 3ในที่นี้หมายความว่า เขาจะไม่ต้องไม่ดึงหน้าจน ดึงหน้ากลับสู้มือกับเรานะฮะ เขาจะยอมอยู่ช่วงแป๊บหนึ่ง1 2 3แล้วรีบปล่อยทันทีนะครับผม ถ้าในตอนพับใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะหมุนบ้างอะไรบ้างปล่อยเขา รอจนจังหวะเขานิ่งแล้วนับ1 2 3แล้วค่อยปล่อย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะฮะเขาจะฝืนปล่อยเขาไม่เป็นไรเรามีหน้าที่แค่ดึงไว้ ดึงไว้บอกเขา จนเขาหันมาเยอะหันมาใกล้ๆเท้าเราที่สุด1 2 3ปล่อย นะครับผม ทำให้ดูทั้งสองด้านนะครับ โอเค ดูนะครับ จังหวะที่เราพับหรือ bending คอเนี่ยเขาจะหมุนจะอะไรก็แล้วแต่เรามีหน้าที่แค่รอจนเขายืนหยุดนิ่งทั้งสี่ขา แล้ว จนเขาเอาขาไม้ใกล้เอาปากไม้ใกล้ขาเรานะฮะ ไม่มีการดึงสู้กันแล้วเราค่อยปล่อย นี่ครับ1 2 3ปล่อยนะครับผม ทริคเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงคือ เราจะไม่ดึงยกสูง จะไม่กดมือต่ำ ดึงมือมาที่เอวของเราธรรมดาธรรมดาเลยครับผมดึงมาที่เข็มขัดนะฮะ และที่เหลือให้เขาคิด1 2 3ปล่อย นะครับผม อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมก่อนที่จะทำการ ให้เขาก้มหรือให้ยอมเหล็กปากนะครับผม หลังจากที่เรา สอนเขาเรื่องการ bending หรือการพับคอการดัดคอแล้วนะครับผม ก็จะมาเข้าสู่ของการ ทำให้เขา ก้มหน้า นะครับ คุณต้องทำให้เขาก้มหน้าตั้งแต่ตอนหยุด นะครับผมแล้วก็ตอนเดิน ถึงจะค่อยไป trot นะครับผมค่อยไปขั้น advance ต่อๆไปนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าการทำให้ on the bit นะ แต่อันนี้คือปฐมบทของ on the bit ก่อนนะครับผม โอเค หลังจากที่เราสอนเขาแล้วในเรื่องของการ bending นะครับผม ถ้าเราดูแล้วว่าโอเคเขามีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับมาง่ายขึ้น จะรู้ได้ยังไงว่าพอแล้ว ควรทำแค่ไหนถึงพอ ก็แค่คุณก็แค่ ทำไปจนกว่าคุณแค่ดึงเบาๆและเขามาตามมือของคุณ ไม่ยื้อไม่ขัดขืนกันเท่านั้นเองนั่นคือพอแล้วนั่นคือโอเคแล้ว แต่ถ้าจะให้ดีนะฮะก่อนเวลาก่อนขี่ม้าทุกครั้งนะครับผมควรจะทำอย่างนี้ก่อนเลยเริ่มต้นเลยนะฮะทุกครั้งเลยจะดีมากๆจะทำให้ม้าคุณคอนุ่มคออ่อนแล้วบังคับง่ายมากนะครับผม โอเคหลังจากที่เราพับด้านข้างไปแล้วนะครับผมทีนี้เราจะพับให้ก้มหน้าลงนะฮะ โอเคทำให้ก้มหน้าลงทำยังไง จับสองมือครับผม แล้วก็ ดึงเขาไว้เบาๆ พอเขาก้มหน้าให้ปั๊บ รีบหย่อนทันทีครับ keyword คือต้องรีบหย่อนทันทีพอก้มปุ๊บนิดเดียวแค่ก้มนิดเดียวเราก็ต้องหย่อนเลยนะครับผมแต่ถ้าในกรณีที่เขาเชิดหน้าสู้ สมมติเชิดหน้าสู้ผมทำให้เขาเชิดหน้าสู้โทษนะครับขอทำอนุญาตนะครับผมเขาเชิดหน้าสู้เนี่ยเชิดหน้าสู้ผมจะไม่ปล่อยนะครับผมจะดึงค้างเอาไว้แต่จะไม่ดึงแรงนะฮะจะไม่ดึงแรงจะดึงแค่กวนๆปากเขาเอาไว้อันนี้ก็เชิดหน้าสู้นะครับผมทำให้เขาเชิดนะครับ ปึ๊บแต่พอเขาก้มเมื่อไหร่นิดเดียวผมหย่อนให้ทันทีโอเค เชิดสู้ไม่เป็นไรเรามีหน้าที่แค่ดึงรอไว้ พอก้มนิดนึงปั๊บเราหย่อนทันที โอเค อย่างนี้นะครับจำไว้เลยนะฮะสำคัญมากๆดึงปั๊บ เชิดสู้ก้มปั๊บหย่อน ดึงปั๊บหย่อนเห็นไหมครับ ดึงปั๊บเขาก้มแล้วเห็นไหมฮะเราก็รีบหย่อน ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บหย่อน ปึ๊บหย่อน หย่อนโอเคแจ๋ว เสร็จแล้วพอหย่อนเสร็จปั๊บมาด้านข้าง หนึ่ง สอง แล้วก็ สามรอสามครับผมรอสามโอเคสาม เมื่อกี้ทำไมผมยังไม่ปล่อย เพราะเขายังมีการงัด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 อยู่ถ้าระหว่างที่เขางัดผมจะไม่ปล่อยนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เขาก้มให้ผมดีๆก้มให้ปุ๊บอย่างเงี้ย เราจะปล่อยทันทีนะครับผม อันเนี้ย เป็นปฐมบทก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วพอม้าเริ่มเข้าใจแล้วนี่เราจะมาเริ่มเดินกันดูนะครับผมทดสอบกันดู เริ่มเดินนะครับเราจะเริ่มจากการที่ สั่งหยุด แล้วก็พับคอ ไม่เป็นไรอย่างที่บอกครับเขาจะหมุนยังไงปล่อยเขาไม่เป็นไรเราขอให้เขาหยุดนิ่งหนึ่ง เขาจะหมุนไม่เป็นไรปล่อยเขา อย่าไปเติมขาอย่าไปทำอะไรทั้งนั้นเรามีหน้าที่แค่ถือรออย่างเดียว ให้เขาหยุดนิ่งก่อน สอง แล้วค่อย ยังฮะอันนี้ยังมีการยื้ออยู่ สามโอเค แบบนี้นะครับผม keyword เลยเราจะไม่ให้เขายื้อนะฮะ โอเค ถ้าจังหวะที่เขายื้อกำลังยื้อยื้อยื้อเราจะดึง ตรึงตรึงค้างเอาไว้นะครับผมไม่ได้ดึงแน่นนะครับไม่ดึงใช้กำลังมากนะครับผมแค่ตรึงตึงให้พอเขารำคาญปากนะฮะแต่เมื่อไหร่ที่เขาก้มดีๆปั๊บเนี่ยคุณรีบหย่อนทันทีเลย แต่ถ้าก้มเกินไปก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดีนะครับผม โอเคก้มเกินไปดูยังไงอย่างสมมติอ่ะ ก้มเกินไปเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ก้มดีผมหย่อนให้ก่อน ก้มเกินไปคือหมายถึงว่าเขาก้มทิ้งคอลงไปแล้วและดึงคนไปด้วยฮะอันนี้ไม่ดีนะครับผม วิธีแก้คือการ โอเค วิธีแก้ ถ้าก้มแล้วดึงคออย่างเงี้ยครับผมวิธีแก้เลยนะฮะ อาจจะดูรุนแรงเล็กน้อยแต่ว่าได้ผลนะครับผมแต่เราจะทำไม่บ่อยนะครับคือการกระตุกขึ้นมาเลยครับผม ก้มแล้วดึงคนลงไปปั๊บกระตุกขึ้นมาเลยครับ อย่าให้เขาทำถ้าคุณยังปล่อย อยู่อย่างเงี้ยแต่พอเวลาขี่อยู่ดีเขานึกอยากจะก้มกินหญ้าเขาก้มมาเลย คุณหัวทิ่มเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับผมเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อ นะฮะ เราจะเริ่มจากเดินก่อนนะครับผมเดินก่อนนะครับ เสร็จแล้ว หยุดปึ๊บ เบะพับคอ 1 2แล้วก็ 3มีการยื้อเมื่อกี้ จะรอผมจะรอไม่เป็นไรผมรอได้3โอเค แค่ก้มนิดเดียวก็เอาไว้ก่อนนะครับผมเอาไว้ก่อนนะอย่าไปรอจน perfect แล้วคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็หลังจากที่เราสอนเขาไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะเริ่มมาทดสอบ เพิ่มเลเวลของการสอนก็คือการให้เขาเดินนะครับผมเดินนะครับแล้วก็ทำครับ แต่ครั้งนี้เราจะไม่ได้พับจนคอมาถึงเท้าเรานะครับผมเราจะพับแค่เอียงซ้ายทีหนึ่ง ขวาทีหนึ่งแล้วก็ ดึงอย่างนี้นะครับผมดึงเข้ามาหากันพร้อมกันนะครับ เอียงซ้ายทีเอียงขวาทีไม่ใช่การ เลื่อยปากม้านะครับไม่ใช่การเลื่อยนะครับผมเราจะเป็นการเอียงทีหนึ่งเอียงทีหนึ่งแล้วก็ดึงให้ลงมาอย่างนี้นะครับผม แต่ใจความสำคัญคือม้าจะต้อง forward ไปด้านหน้าคือเดินไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เอียงทีหนึ่งเอียงทีหนึ่งแล้วก็ดึงพร้อมกัน รอจังหวะเขาก้มรอเขาก้มให้ นิดเดียวก็เอาไว้ก่อนแล้วนิดเดียวก็รีบหย่อนแล้วนี่เอาใหม่ เอียงทีหนึ่ง เอียงทีหนึ่งแล้วก็ ดึงพร้อมกัน ก้มให้นิดเดียวเราเอาก่อนแล้วครับผม ทีนี้เอาอีกครับ เอียงทีหนึ่ง เอียงทีหนึ่งแล้วก็ก้ม ดึงรอเขาก้มเขาก้มแล้วเอาอีกโอเคประมาณนี้นะครับผม เอียงที เอียงที ก้ม โอเค เอียงทีหนึ่งเอียงทีหนึ่งแล้วก้ม รอครับเรามีหน้าที่แค่รอครับ โอเค โอเค ทีนี้พอเราเห็นว่ามันเริ่มง่ายขึ้นแล้วมาเริ่มเข้าใจ เริ่มก้มบ่อยขึ้นก้มได้เร็วขึ้นทีนี้เราไม่ต้องเอียงแล้วครับเราจะมาทำการแค่ ดึงเข้ามาหาตัวอย่างที่บอกนะจะไม่ดึงสูงจะไม่ดึงกดต่ำนะครับผมไม่นะครับเอวเท่านั้นนะครับผมทุกอย่างส่วนใหญ่จะดึงมาที่เอวเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็ทดสอบดูครับ ดึงพร้อมกันเข้ามาที่เอว โอเคหย่อน ดึงพร้อมกันเข้ามาที่เอวหย่อน เราเปลี่ยนความคิดเขาจากการที่เราดึงปั๊บเขายกหน้าเปลี่ยนให้เขาก้มแล้วเราจะผ่อนให้ ก้มแล้วเราจะผ่อนให้ถ้ายกหน้าไว้เราจะไม่ผ่อน เราจะดึงเอาไว้เฉยกวนปากเข้าไปเรื่อยๆผ่อน ผ่อน ถ้าเขาเงยสังเกตผมจะไม่ผ่อนนะครับผม ก็เมื่อผมผ่อนให้ผ่อน ผ่อน ผ่อน good boy ผ่อน ผ่อน โอเค โอเค เทคนิคก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับรายการตะลอนขี่ในช่วงอย่าหาว่าน้องสอนนี้นะครับผม อยากจะขอฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผม เวลาฝึกม้าเนี่ยครับ พยายามฝึกเหมือนเล่น เหมือนเล่นไปกับเขา อย่าจริงจัง อย่าตั้งหน้าตั้งตาฝึกนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย คุณอาจจะไม่มีความสุขในการฝึกม้าเลย อย่าคาดหวังว่าเขาจะต้อง perfect ภายในวันเดียวนะครับผม 1 วัน 1% 100 วัน 100% นะครับ ฝึกวันละนิดนะครับผม ก็ ก่อนจากกันนะครับผมก็จะขอฝากทิ้งท้ายนะครับผมไว้สักเล็กน้อยนะครับว่าม้านะครับเป็นสัตว์พูดไม่ได้นะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีหัวใจนะครับ เพราะฉะนั้นฝึกม้าให้เหมือนกับเล่นครับผม วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับผมและเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมแล้วเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์และมีสาระอยู่บ้างนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมทางแฟนเพจนะครับผมรายการตะลอนขี่นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube นะครับตะลอนขี่นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ